นายกรัฐมนตรีเสียดายที่ปีนี้ไม่ได้จัดงานวันเด็ก แต่ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินลงมาจากห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อชมสคสอวยพรปีใหม่นายกรัฐมนตรีจากเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาในแต่ละโรงเรียนทั่วประเทศทำขึ้นเอง ทั้งวาดภาพและเขียนข้อความอวยพร ส่วนใหญ่ขอให้นายกรัฐมนตรีมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืน อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีไปนานๆ และทำหน้าที่เพื่อประเทศไทยต่อไป โดยระบุว่าเสียดายที่ปีนี้จัดงานวันเด็กไม่ได้ ซึ่งสคสที่เด็กส่งมาเป็นที่น่าชื่นใจ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็จะส่งตอบกลับไปด้วย โดยในวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดพูดคุยกับเด็กๆผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งเด็กๆถือเป็นอนาคตของชาติ โดยได้ให้คำขวัญวันเด็กไปแล้ว เด็กทุกๆคนในวันข้างหน้าก็จะเป็นเยาวชน จบการศึกษาเข้าสู่วัยแรงงานมีงานทำดูแลพ่อแม่พี่น้องและครอบครัว ก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในวันเด็กและตลอดไปทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่าง โดยช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีชื่นชมสคสที่เด็กๆตั้งใจทำว่าน่ารักดี